บอกเลยค่ะว่าแก้วสองชั้นตัวนี้นะคะ เวลาใส่น้ำร้อนนะ ทุกคนเวลาจับแก้วนะ จะไม่ร้อนมือเลยนะคะ ความพิเศษของแก้วคือทนร้อนทนเย็นนะคะ ใส่น้ำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบยี่สิบถึงหนึ่งร้อยองศาเลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะ แก้วสองชั้นนะคะ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ทุกคนหลักสิบทุกคนสามารถมีแก้วนะคะ แก้วมินิมอลนะคะ สวยหรูโค้งมนดีไซน์โค้งมนไม่บาดปากนะคะ ทนร้อนทนเย็นนะคะ แก้วไม่แตก ผลิตจากไฮโบโรซิลิเคตแก๊สนะคะ ทนร้อนทนเย็นเลยนะคะ ลูกค้ามีในครอบครองในราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ ลูกค้า แก้วสองชั้นมินิมอลตัวนี้นะ บอกเลยว่าควรมีทุกบ้านเลยนะ ควรมีทุกบ้านเลย ลูกค้านะคะ กดคูปองส่งฟรีได้ที่ด้านล่างนะคะ ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นนะคะ กดคูปองคำว่าส่งฟรีสีเขียวนะคะ กดสีเขียวจากนั้นรีบชำระเงินเลยค่ะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะลูกค้า แก้วหลักสิบลูกค้ามีไว้ในครอบครองได้เลยนะคะ บอกเลยว่าทนร้อนทนเย็นนะคะ น้ำจะร้อนแค่ไหนนะ ถ้าใส่น้ำร้อนแค่ไหนนะ บอกเลยว่าจับแก้วโดยที่ไม่ร้อนมือเลยนะคะ ไม่ต้องมีหูจับแก้วเลยนะ สามารถจับแก้วได้แบบนี้เลยนะ จับแก้วได้เต็มมือแบบนี้เลย งบหลักสิบค่ะ รับอุณหภูมิได้ถึงลบยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเลยนะ ทนร้อนจัดเย็นจัดได้ดีนะคะ แก้วไม่มีทางแตกเลยนะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ รีบกดสั่งซื้อเลยค่ะลูกค้า รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะ ที่ชอบสินค้าดีมีคุณภาพต้องร้านเราเลยนะคะ ดีไซน์สวยหรูแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าน้ำนะคะ น้ำดื่มนะคะ จะร้อนจัดเย็นจัดแค่ไหนน้องสามารถรับได้นะคะ รับได้ลบยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเลยนะ และจะบอกว่าผลิตจากไฮโบโรซิลิเคตแก๊สนะคะ นำความร้อนต่ำและทนความร้อนได้สูงมากนะคะ และจะบอกว่าลูกค้านะคะ ใครที่ได้ไปนะ ตรงก้นแก้วนะคะ จะมีเป็นฟองอากาศเล็กๆ ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนิของสินค้านะคะ ไม่ต้องตกใจ ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะคะ จะมีฟองอากาศของแก้วทุกใบที่ได้ไปนะคะ เป็นกรรมวิธีนะคะ การผลิตขึ้นรูปของสินค้า ไม่ใช่ข้อบกพร่องของสินค้านะคะ และไม่มีผลต่อการใช้งานด้วย เป็นการผลิตขึ้นรูปนะคะ ของสินค้าเลย บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ ผลิตจากไฮโบโรซิลิเคตแก๊สนะคะ ทนความร้อนนะคะ ทนความร้อนต่ำและ ทนความร้อนได้เขาเรียกว่าค่อนข้างสูงเลยนะคะนำความร้อนต่ำและทนความร้อนสูงนะคะ ทนร้อนจัดเย็นจัดได้ดีแก้วไม่มีทางแตกแน่นอน นะ ควรมีกับทุกบ้านเลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ ลูกค้าราคาหลักสิบเท่านั้นนะคะ รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ ใครอยากคุ้มใครอยากได้รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ ใครกดสั่งแล้วนะคะ พิมพ์บอกแม่ค้ากันหน่อยนะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกด หัวใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสิ่งที่น่าสนใจนะคะ วิธีการกดโค้ดส่งฟรีนะคะ ลูกค้าคูปองส่งฟรี ร้านเราเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเลย ลูกค้านะคะ กดที่ตะกร้าเหลืองนะ ด้านล่างซ้ายมือและรีบกดคูปองส่งฟรีไว้ได้เลยนะคะ และรีบคิดเงินเลยนะคะ เราลดราคานะคะ จากแก้วราคาร้อยกว่าบาทนะคะ เหลือราคาหลักสิบ ให้ลูกค้าทุกท่านแล้วนาทีทองเฉพาะในไลฟ์ตอนนี้เลย นาทีทองนะคะ นาทีทองเฉพาะในไลฟ์ตอนนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ โปรตอนนี้นะคะ สินค้านะคะจะหมดแล้วนะ ทุกคนรีบกดสั่งซื้อเลย แก้วทนร้อนทนเย็นนะคะ ใครไม่ทันบอกแม่ค้าเลยนะ ใครไม่ทันบอกแม่ค้าเลยนะคะ ใครเข้ามาใหม่กดหนึ่งเลยนะ ใครไม่ทันนะคะจะมาอธิบายการใช้งานใหม่นะ น้องนะคะ เป็นแก้วสองชั้นมินิมอลนะคะ เป็นแก้วสองชั้นมินิมอล รับอุณหภูมิได้ถึงลบยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ดีไซน์โค้งมนไม่บาดปากนะคะ เครื่องดื่มร้อนจัดเย็นจัดใช้งานได้หมดเลย ไม่แตกด้วยนะคะ ถือได้ไม่ร้อนมือนะคะ ไม่ว่าน้ำจะร้อนจัดนะคะ ร้อนจัดแค่ไหนนะคะ ลูกค้าจับแก้วแบบนี้ได้ง่ายๆชิวๆเลย เห็นไหมว่าเวลาใส่น้ำสีเข้าไปนะคะ น้องนะคะจะลอยตัวแบบนี้เลย แก้วดีไซน์สวยมากนะคะ น้ำจะลอยๆแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นแก้วสองชั้นนะคะ ผลิตจากไฮโบรซิลิเคตแก๊สนะคะ นำความร้อนต่ำและทนความร้อนได้สูงมากนะคะ ความเจ๋งคือใส่น้ำร้อนแค่ไหนนะคะ จับแก้วได้ไม่ร้อนมือเลย และทนร้อนจัดเย็นจัดนะคะ ทานใช้กับเครื่องดื่มได้ทุกประเภท ใครสายดื่มนะคะ ใครสายมินิมอล ใครสายดื่ม แนะนำเลยแก้วตัวนี้ราคาหลักสิบส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะ รีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าสินค้านะคะ มีจำนวนจำกัดแล้วนะ ตอนนี้นะคะไม่ถึง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ไม่ถึง ยี่สิบ ท่านนะคะ รับแก้วไปเลยนะคะ มินิมอลมินิใจแบบนี้